สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อังเคล ดิมาเรีย ตัวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดเคยถูกโชเซ่ มูรินโญ่ด่าอย่างหนักสมัยที่ทำงานร่วมกันที่เรอัลมาดริด นายใหญ่ชาวโปรตุเกสมาคุมทีมในรั้วซานติอาโกบาร์นาบิวช่วงปี 2010 ถึง 2013 โดยในเวลานั้นโรนัลโดเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2009 และเป็นซูเปอร์สตาร์ประจำทีมอยู่แล้ว ทางดิมาเรียออกมาเผยว่าทั้งคู่เคยทะเลาะกันในช่วงที่อยู่ในเมืองหลวงของสเปน โดยมูรินโญ่ด่าโรนัลโดอย่างหนัก มูรินโญ่บ้าไปแล้ว กับผมเขาปฏิบัติอย่างดีเสมอมา เขาพร้อมอัดใส่ทุกคน เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ครั้งหนึ่งเขาวิวาทกับโรนัลโด โดยบอกว่าเขาไม่ยอมวิ่ง ทุกคนวิ่งเพื่อเขา อังเคล ดิมาเรียสร้างความฮือฮาโดยการย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2014 ด้วยค่าตัวที่สูงถึงกว่า 57.9 ล้านปอนด์ พร้อมกับได้รับเสื้อหมายเลข 7 ของทีมไปเป็นเจ้าของ แต่เขากลับทำผลงานในซีซั่น 2014-2015 ได้อย่างน่าผิดหวัง สวนทางกับค่าตัว ไร้แชมป์ติดมือ แถมมีปัญหาเรื่องการปรับตัว ทำให้ต้องย้ายออกจากทีมหลังจากนั้นเพียง 1 ปีเท่านั้น ก่อนจะกลับมาแจ้งเกิดกับปารีสแซงต์แชร์แมงในเวลาต่อมา ล่าสุดมีการเผยคำให้สัมภาษณ์ของดิมาเรีย ว่าไม่ได้ปลื้มใจ หรืออยากสานต่อตำนานเบอร์ 7 ของปีศาจแดงแต่อย่างใด พร้อมจวกหลุยส์ฟานเก่า ว่าเป็นการทำให้ชีวิตในอังกฤษของเขาต้องย่ำแย่กว่าที่ควรจะเป็น ผมไม่ได้แคร์เรื่องเสื้อเบอร์ 7 ของแมนยูหรอก ตอนแรกพวกเขาคุยกับผมค่อนข้างบ่อยในเรื่องนี้ แต่มันเป็นแค่เบอร์เสื้อเบอร์ 1 เท่านั้น ปัญหาของผมที่แท้จริงสมัยที่อยู่แมนยูก็คือ ฟานเก่าเป็นโค้ชที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในอาชีพ ถึงแม้ว่าผมจะทำประตูและแอสซิสต์ได้ แต่วันต่อมาเขากลับเอาข้อมูลมาโชว์ว่าผมจ่ายบอลผิดพลาดยังไงบ้าง ผมว่าเขาคงไม่ค่อยชอบนักเตะที่รู้มากกว่าตัวเองก็เท่านั้นเอง ดิมาเรียกล่าว กระแสข้างคริสเตียโน โรนัลโดกลับคืนโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแรง หลังตั๋วเข้าชมเกมที่แมนยูจะพบกับนิวคาสเซิลราคาพุ่งกระฉูดเกิน 100,000 บาทไปแล้ว บัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันที่ 11 กันยายนนี้ ถูกนำไปขายในตลาดมืดสูงถึง 2,514 ปอนด์หรือประมาณ 113,130 บาท ตามรายงานจากเดอะไทม์สื่ออังกฤษ แต่ดังกล่าวเป็นที่คาดว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสจะได้ลงสนามเกมแรกให้กับปีศาจแดง หลังหวนกลับคืนมาเล่นให้กับทีมเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ย้ายออกไปเมื่อปี 2009 และตั๋วที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการก็ขายหมดเกลี้ยงไปแล้ว อย่างไรก็ตามยังมีแฟนบอลบางรายนำตั๋วออกไปขายในโลกออนไลน์ อย่างใน StubHub เว็บซื้อขายออนไลน์ของอเมริกัน ก็ซื้อขายตั๋วนัดนี้สูงถึง 2,514 ปอนด์ ขณะที่เว็บ Live Football Ticket ก็มีขายกว่า 200 ที่นั่ง โดยราคาอยู่ที่ 250-699 ปอนด์ หรือประมาณ 11,250 ถึง 31,455 บาท ขณะที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศเตือนแฟนบอลอย่าไปซื้อตั๋วผี โดยให้เหตุผลว่า พวกเราไม่สนับสนุนให้แฟนบอลไปซื้อตั๋วจากแหล่งที่ไม่ได้รับอนุญาต ตั๋วเหล่านี้มักใช้ไม่ได้ จะทำให้แฟนบอลเสียเงินฟรี ผิดหวัง และไม่สามารถเข้าดูเกมได้ ดร.ร็อบ วิลสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินวงการฟุตบอล ประจำมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์แฮนแลมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำรายได้ด้านการตลาดเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 30 ล้านปอนด์ หรือราวๆ 1,380 ล้านบาท ภายในช่วง 12 เดือนต่อจากนี้ หลังจากดึงคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาร่วมทีมได้สำเร็จ ปีศาจแดงประกาศคว้าโรนัลโดจากยูเวนตุสกลับคืนรังด้วยค่าตัว 19.8 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นค่าตัวที่รวมกับเงื่อนไขตามผลงานแล้ว ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นราคาที่ถูกพอสมควร เมื่อมองถึงคุณภาพของโรนัลโดแม้จะมีอายุถึง 36 ปีแล้วก็ตาม ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าวันแรกที่มีการประกาศคว้าตัวแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง หุ้นของแมนยูไนเต็ดพุ่งขึ้นสูงสุด 8% ซึ่งทำให้หุ้นปีศาจแดงมีมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ 250 ล้านเหรียญสหรัฐ นอกจากนี้ในเวลาเพียงแค่1ชั่วโมงหลังการประกาศเรื่องโรนัลโด comeback ทาง Twitter มีคนกดถูกใจโพสต์ดังกล่าวแตะ 1 ล้านครั้ง ซึ่งเป็นการประกาศเกี่ยวกับกีฬาที่มีคนกดไลค์มากที่สุดทาง Twitter หากนับเฉพาะช่วง 1 ชั่วโมงแรกก่อนที่ปัจจุบันยอดไลค์จะเพิ่มเป็น 2 ล้านแล้ว ล่าสุด ดร.ร็อบ วิลสันเผยว่าด้วยความที่โรนัลโดเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีคนติดตาม IG มากกว่า 330 ล้าน follow จะกลายเป็นตัวดึงดูดให้หลายบริษัทอยากได้ตัวมาเป็นสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในรูปแบบการทำสัญญาส่วนตัว หรือในรูปแบบที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับสโมสรของโรนัลโดเพื่อให้ชื่อของบริษัทได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแข้งซูเปอร์สตาร์ อย่างเช่นทำสัญญาเป็นชื่อสนามซ้อม เพื่อที่จะได้เห็นว่าโรนัลโดซ้อมในสนามที่มีชื่อของพวกเขาติดอยู่เป็นต้น สิ่งที่เราจะได้เห็นกันต่อจากนี้คือ การที่มีการทำสัญญาเป็นพันธมิตรด้านสนามซ้อม และพวกเขายังจะได้เซ็นสัญญาในอีกหลายดีลด้วยแน่ๆ ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะเร่งการเจรจาให้เร็วขึ้นได้ เพราะโรนัลโดเป็นนักเตะที่สามารถดึงดูดได้หลายต่อหลายอย่าง ถ้าเกิดคุณอยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับแมนยู นี่คือเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ถ้าเกิดพวกเขาได้แชมป์แล้วด้วย มันก็จะกลายเป็นว่าพวกเขามีทรัพยากรพร้อมสรรพในการครองความยิ่งใหญ่ด้านการตลาดได้อีกครั้ง ทั้งค่าตัว โบนัสที่ต้องจ่ายเพิ่ม และค่าเหนื่อยของเขาที่ทีมเสียไป น่าจะได้รับการชดเชยด้วยเงินจากกิจกรรมด้านการตลาด ที่พวกเขาจะทำได้ในช่วง 12 เดือนต่อจากนี้ ในฤดูกาลนี้ คุณมีโอกาสได้เห็นแมนยูทำรายได้ด้านการตลาดในระดับที่เกิน 30 ล้านปอนด์ได้เลย คริสเตียโน โรนัลโดยอดกองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสกลายเป็นผู้เล่นที่ทำประตูในนามทีมชาติมากที่สุดตลอดกาลที่จำนวน 111 ลูก หลังเหมาคนเดียว 2 ลูกช่วงท้ายเกม ช่วยให้โปรตุเกสเปิดบ้านพลิกเชือดไอร์แลนด์ 2-1 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม A เดิมทีโรนัลโดครองอันดับหนึ่งร่วมกับอาริดาอีตำนานดาวยิงทีมชาติอิหร่านที่จำนวน 109 ประตู แต่ 2 ประตูจากเกมล่าสุดทำให้โรนัลโดวัย 36 ซึ่งเริ่มต้นเกมดังกล่าวด้วยการยิงจุดโทษไม่เข้าตั้งแต่นาทีที่ 15 ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแต่เพียงผู้เดียวเรียบร้อย นอกจากนี้โรนัลโดยังทำสถิติลงสนามรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสเป็นนัดที่ 180 ทำให้เจ้าตัวครองตำแหน่งนักเตะยุโรปที่ลงเล่นให้กับทีมชาติมากที่สุดร่วมกับเซอร์คิโอ รามอสจากสเปนอีกด้วย ขณะที่ไอร์แลนด์ถือเป็นเหยื่อลำดับที่ 45 ของโรนัลโดในเกมทีมชาติ ส่วนสวีเดนและลิทัวเนียเป็น 2 ทีมที่โรนัลโดยิงได้มากที่สุดคือ 7 ประตู แกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษเปิดเผยว่าเจดอน ซานโชอาจชวดลงสนามในเกมดวลฮังการีหลังได้รับบาดเจ็บระหว่างซ้อม เดมิเรอร์เสืองยืนรายงานว่าเจดอน ซานโชปีกป้ายแดงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับบาดเจ็บระหว่างการซ้อมในแคมป์ทีมชาติอังกฤษจากการเปิดเผยของแกเรต เซาเกตกุนซือทีมทัพสิงโตคำราม โดยเซาเกตได้เปิดเผยกับสื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าซานโชมีอาการเจ็บเล็กน้อยในช่วงเช้าและเราจะเช็คอาการของเขาอีกครั้งเพราะทุกคนต้องพร้อมสำหรับเกมคืนนี้ ทั้งนี้อังกฤษมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน 3 นัด แกรี่ เนวิลตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่าปีศาจแดงควรจะมีการเปลี่ยนให้คริสเตียโน โรนัลโดมาเป็นกัปตันทีมแทนแฮร์รี่ แม็กไกวร์ การที่แมนยูคว้าโรนัลโดกลับมาอยู่กับทีมนั้นทำให้เกิดประเด็นกันว่าควรจะมีการเปลี่ยนบทบาทหลายอย่างภายในทีมหรือไม่อย่างเช่นหน้าที่การยิงจุดโทษคนรับบทเล่นลูกฟรีคิกรวมไปถึงตำแหน่งกัปตันจากเดิมที่ปัจจุบันโรนัลโดก็เป็นกัปตันของโปรตุเกสด้วยเหมือนกันแถมเขายังมีประสบการณ์มากกว่าแม็กควายอีกด้วย แกรี่เผยว่า ผมจะแปลกใจมากๆถ้าเกิดมีการถอดแฮร์รี่แม็กควายออกจากการเป็นกัปตันทีม ผมคิดว่าแม็กควายจะอยู่กับทีมในระยะยาวส่วนคริสเตียโนจะมาช่วยทีมแค่2ปีเท่านั้นดังนั้นผมเลยไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ผมจะแปลกใจมากถ้าเกิดมันมีการทำอะไรแบบนั้น ผมมองว่าความมุ่งมั่นและทักษะความเป็นผู้นำของโรนัลโดมันไม่จำเป็นจะต้องมาจากการได้สวมปลอกแขนเลยแน่นอนผมรู้ดีว่าเขาชอบเรื่องเกียรติยศส่วนตัวและผมก็เชื่อว่าเขาคงจะชอบกับการได้เป็นผู้นำในห้องแต่งตัวแต่ผมเชื่อว่าเขาให้ความสำคัญกับทีมเหมือนกันและการรีบตำแหน่งกัปตันมาจากคนอื่นมันไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก แฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับถึงแม้ตอนนี้ตัวจะอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษและกำลังเตรียมตัวทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่ใจคิดถึงแต่เรื่องของแข้งใหม่อย่างคริสเตียโน โรนัลโดจนเก็บอาการตื่นเต้นไม่อยู่เลยทีเดียว แน่นอนอยู่แล้วเขาเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดตลอดกาลของโลกซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่นั่งอยู่ในห้องแถลงข่าวก็คงเห็นด้วยเหมือนกันกับเรื่องนี้ คือผมต้องยอมรับตามตรงแม้ตอนนี้จะเดินทางออกจากแมนยูมาอยู่แคมป์เก็บตัวทีมชาติหลายวันแล้วและควรคิดถึงแต่เรื่องการลงสนามให้กับอังกฤษแต่ในหัวก็คิดถึงแต่เรื่องของโรนัลโดตลอดเวลาจนเก็บอาการตื่นเต้นเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว การที่โซชาจัดการดึงเขากลับมาสวมชุดแมนยูได้อีกครั้งมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับผมเพราะโรนัลโดเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโลกแบบที่ไม่มีใครเทียบได้ยังไงล่ะ ผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างมหาศาลและในทันทีด้วยแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือนักเตะหลายคนทั้งในชุดใหญ่รวมถึงดาวรุ่งจะมีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆจากโรนัลโดในทุกๆวันซึ่งถือเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆในการพัฒนาเติบโตต่อไปในอนาคต อีกเรื่องที่คาดหวังได้ค่อนข้างชัวร์ก็คือโรนัลโดจะยิงประตูให้กับทีมเรามากมายเหมือนกับที่เขาเคยทำสำเร็จมาตลอดแน่นอน ผมนี่อดใจรอแทบจะไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปเจอกับเขาในสนามซ้อมของแมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยอดกองหน้าเครื่องจักรสังหารของดอร์ทมุนด์เป็นแข้งเป้าหมายคนสำคัญในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามรายงานจาก ESPN สื่อกีฬาชั้นนำระดับโลก ถึงแม้ตลาดช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูได้คริสเตียโน โรนัลโดและเจดอน ซานโชมาช่วยยกระดับแนวรุกแต่ ESPN ระบุว่าฮาแลนด์ยังคงเป็นผู้เล่นที่ไปแสดงให้ความสนใจอย่างจริงจังและมีแผนที่จะออกล่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามช่วงซัมเมอร์ปีหน้าฮาแลนด์มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาแค่ 75 ล้านยูโรหรือ 2,850 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งสโมสรระดับท็อปอย่างแมนซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงและบาเยิร์นมิวนิกต่างพร้อมแย่งชิงตัวกันเช่นกันขณะที่เรอัลมาดริดก็คอยจับตาดูสถานการณ์ของฮาแลนด์แต่น่าจะหันไปเอาจริงเอาจังกับการเซ็นฟรีคีเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงตัวเก่งของแปแชร์มากกว่า ฤดูกาลนี้ฮาแลนด์ออกตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกดไปแล้ว 6 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการเล่นรวมทุกรายการ 5 นัด ซาอูยิเกสกองกลางตัวยืมของเชลซีเผยว่าได้คุยกับดิเอโก้ ซิเมโอเน่นายใหญ่ของแอตเลติโกมาดริดก่อนจะตัดสินใจย้ายมาเล่นในอังกฤษ กองกลางวัย 26 ตกลงย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายยืมตัวพ่วงออปชั่นเงื่อนไขซื้อขาดโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 8 ให้กับทีมในฤดูกาลนี้ซึ่งเจ้าตัวออกมาพูดถึงเหตุผลในการย้ายมาร่วมทัพเชลซีว่า ผมคุยกับซิเมโอเน่ผมเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างกันมา 3 ฤดูกาลแล้ว ผมเป็นหนี้ทุกอย่างต่อเดียโก้ซิเมโอเน่ซึ่งเขาต้องเห็นแก่ตัวและคิดถึงทีมก่อน ผมเห็นตัวเองติดอยู่กับตำแหน่งที่ไม่ถนัด ออปชั่นของเชลซีคือการออกจาก comfort zone ผมร้องขอซิเมโอเน่และมิเกลอังเคิลกับการซ้อมในตำแหน่งของผม ผมเข้าใจที่เขาปฏิเสธ และจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจเรื่องนี้ ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อายุ 13 และมันเป็นอะไรที่ยากมาก ผมต้องขยับตัวและตำแหน่งที่ผมทำได้ไม่ดีนัก มันเป็นเหตุผลสำคัญในการตัดสินใจของผม พรีเมียร์ลีกประกาศ 4 รายชื่อผู้จัดการทีมที่เข้าชิงรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาออกมาแล้ว โดยมีราฟาเอล เบนิเตสจากเอเวอร์ตัน นูโน่ เอสปิริโต ซานโตจากท็อตแนมฮอสเปอร์ โทมัส ทูเคิลจากเชลซี และเดวิด มอยจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด กุนซือทั้ง 4 ยังไม่พบกับความพ่ายแพ้ในการเล่น 3 นัดแรกของฤดูกาล โดยนูโน่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด หลังพาสเปอร์เก็บชัยชนะทั้ง 3 นัด โดยที่ยังไม่เสียประตูเลย ส่วนอีก 3 คนที่เหลือพาทีมชนะ 2 เสมอ 1 เหมือนกัน ส่วน 6 นักเตะที่มีชื่อเข้าชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาได้แก่ มาคอส อรองโซแบ็กซ้ายจากเชลซี มิคาเอล เอนโตนิโอกองหน้าจากเวสต์แฮม เมสันกรีนวูดดาวยิงจากแมนยูไนเต็ด เอริกไดเออร์กองหลังจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ซาอิสเบลรามากองกลางจากเวสต์แฮม และเดมารายเกลปีกจากเอเวอร์ตัน สำหรับการโหวตลงคะแนนจะเปิดให้แฟนบอลโหวตเข้าทางเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกจนถึงวันที่ 6 กันยายนนี้เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ส่องแข้งฟรีเอเย่นต์โปรไฟล์ดีที่สามารถย้ายตัวได้แม้ตลาดปิดลงแล้ว เอเลเคียมมังกาล่า ผ่านไปเพียง 7 ปีนับตั้งแต่แมนซิตี้จ่ายเงินให้กับปอร์โต้ 42 ล้านปอนด์นี่เป็นค่าตัวระดับสถิติของพรีเมียร์ลีกสำหรับกองหลังในขณะนั้น แต่ทว่าเขากลับทำทีมเสียจุดโทษและทำเข้าประตูตัวเองตั้งแต่เกมที่ 2 ซึ่งเป็นการพบกับฮัลซิตี้ ในที่สุดเขาก็ย้ายไปบาเลนเซียในปี 2019 แต่ได้ลงเล่นเพียง 14 เกมในลีกเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บ ดาวิดลุย แม้จะมีข้อเสนอจากฟลาเมงโกถูกยื่นเข้ามาให้พิจารณา แต่ดาวิดลุยก็ดูเหมือนจะยังรอโอกาสที่จะทำให้เขาได้อยู่ในยุโรปต่ออีกหน่อย ฟองดิเบรี่ ปัจจุบันอายุ 38 ปีแล้ว และกำลังซ้อมเรียกความฟิตอยู่กับต้นสังกัดเก่าอย่างไบเยิร์นมิวนิกแต่หากใครคิดว่าเขาเกินแกร่งก็ขอให้ดูผลงานที่ฝากไว้กับฟิออเรนติน่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเสียก่อน รับรองว่าแข้งหนุ่มๆหลายคนมีอายแน่นอน